อ่ะแล้วมึงมาเกาะกูอย่างนี้มึงไม่ตกตามกูไปเหรอเนี่ยกูเปลี่ยนไปตอนแรกกูจะไม่ให้มึงเข้ามาแล้วนะ
คุยอาจารย์มีรถตู้ส่วนตัวด้วยเหรอ
เออกูกินสตาร์บัคมันก็หาว่ากูรวยใช้เงินฟุ่มเฟือย
อาจารย์ลืมตัวว่า
เออเนี่ย
ตอนเจอใหม่ๆไอ้กล้องไลฟ์สดจะไม่ชัดเลยนะ
เออยังกล้องแตกอยู่เลยจริง
อาจารย์มันเศรษฐีดูไบแล้วนะเนี่ย
เออกูรวยอย่าเรียกกูอาจารย์เบียร์
เรียกว่า
เสี่ยเบียร์สรุปว่ากูเปลี่ยนเพราะมึงอิจฉาหรือกูเปลี่ยนเพราะกูได้ดีแล้วมึงดีแบบกูไม่ได้
อืม ลืมตัวไปเยอะเลยว่ะอาจารย์
เออลืมตัวแล้วเด็กมะ
ผิดหวังในตัวอาจารย์ว่ะ
เออเอาสิ
ผิดหวังนะเนี่ยจะร้องไห้เนี่ยผิดหวัง
เออเห็นไหมจริง
นี่มาดูนะครับบ้านอาจารย์อาจารย์ย้ายมาอยู่ตรงนี้คนเดียวอาจารย์สวัสดีครับ
เปลี่ยนหมายถึงว่าเปลี่ยนเปลี่ยนที่อยู่อ่ะ
เสียงแหบนะอาจารย์นะอ๋อนี่เราหลบมาอาจารย์เลยต้องลงไลฟ์เลยเหรอโอ้รบกวนอาจารย์อีกแล้วกูธรรมดาเราก็ยอดวิวเป็นล้านนะครั้งที่แล้วอะมาหาอาจารย์นะก็จะวนประมาณนี้แหละยอดวิวตกก็จะมาหาคนจะได้เป็นล้านนะวนไปเรื่อยอย่านิ่งอย่านิ่งอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์เพิ่งเพิ่งไลฟ์ครับ
เพิ่งไลฟ์เพิ่งลง
เสียงแหบเลยอาจารย์
เสียงแหบอยู่แล้ว
ขายน้ำพริกทุกวันนะดูอยู่เมื่อวานขึ้นรถตู้ไงใช่ไหม
เออ มึงได้ซื้อกูบ้างหรือเปล่า
เดี๋ยวให้ทีมงานสั่ง
เออมึงไม่เคยซื้ออุดหนุนกูเลยเนี่ย
ก็หมดนี่แล้วไม่ต้องซื้อแล้ว
หาย
เออทำไมเสียงแหบจังเลยเมื่อก่อนไม่ได้แหบขนาดนี้เนาะ
เส้นเสียงมาเสียแล้วตอนนี้ต้องรอผ่าตัดอย่างเดียว
เพราะว่าอะไรอาจารย์ด่าคนเยอะเกิน
ได้เยอะเออ ขายของนี่ไงเมื่อก่อนไปบรรยายเสียงยังไม่แหบพอเวลาหยุดบรรยายปุ๊บเสียงแหบเลยมันเหมือนมันสะสมมานานได้เวลาของมันตามเหตุ
ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะอาจารย์นะ
ไม่เป็นไรกูก็ทนเหมือนมึงกันแหละ
ก็เดี๋ยว ค่อยไปผ่าตัดเดี๋ยวถ่ายผมก่อนเอาช่องผมเสร็จอาจารย์ไปผ่าตัดเลย
เออดี
แต่ทีมงานอาจารย์เขาจะเอาไก่มาแกล้งผมเมื่อกี้
ไหนอะไก่
ไม่มีไม่มีไก่เขาบอกข้างหลังปีไก่นี่พี่พี่คนเนี้ยจะเอาไก่มาแกล้งผม
ใช่ หมากูไปชอบไปคาบมา
จริงปะเนี่ย
จริงเมื่อก่อนไงหมีมัน
ไอหมีนะ
เออมันวิ่งไปคาบไก่มาเล่นอยู่ที่นี่แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งมันเหมือนมันขาเสียก็เอาใส่สุ่มรักษามันไว้
แล้วจุดนี้
แล้วเดี๋ยวรอแข็งแรงอีหมีมันกัดสุ่มหักหมดเลยแล้วมันก็ไปลากเอาไก่ออกมากัดกัน
อุ้ยหมี
<laughs> หมานี่ไม่ใช่ไก่
อาจารย์ว่าผมมีมีกรรมอะไรกับไก่ไหมชาติที่แล้วผมต้องไปเป็นหนอนแม่หรือไงหรือ
มึงไม่ได้กำหรอกมึงดัดจริตมึงเรื่องเยอะ
ดารา
ดารามันจะต้องกลัวอะไรแปลกๆไว้ก่อน
ดารามัน อ่าใช่มันก็ต้องมีกลัวแปลกๆอะเอาไปกลัวแมลงสาบมันก็ไม่ไม่เท่ไง
<laughs>
นี่กันดารากลัวไก่อะ ใช่ไหมอาจารย์
เออ
คนจำอะเดี๋ยว
แล้วมึงมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เอายอดวิวตกก็ต้องมาสิ ยอดวิวมันไม่ถึงล้านแล้วอะ
<laughs> อ่าแล้วมึงมาเกาะกูอย่างนี้มึงไม่ตกตามกูไปเหรอเนี่ยช่วงนี้ดราม่าอะไรเยอะๆอยู่พอดีเลย
ไม่ แล้วมาอาจารย์เหรอ
เออดราม่ากูนี่แหละ
เรื่องอะไร
กูเปลี่ยนไป
เอาเหรอ
รวยขึ้นไง
อ่ะ ปิดรายการเลย
<laughs> กูเพิ่งจะโดนดราม่า
จริงปะเนี่ยดราม่าอะไรผมไม่ได้ติดตามผมรู้แต่อาจารย์ปลดหนี้หมด
จริง เออก็ตั้งแต่กูปลดหนี้หมดเนี่ยแล้วก็ที่กูไปอะไรไปขายของกุญแจจอมพลังมาเนี่ยหลังจากนั้นกูก็โดนมาตลอดเลยอะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้กูใช้
อ่ะ
ไอโฟน สิบเจ็ดก็ไม่ได้
อุ้ยอาจารย์ใช้สิบเจ็ดเหรอ
ก็เขาเอามาให้กูกูก็ใช้อ่ะ
ผมไม่ใช่ยังใช้สิบหกอยู่เลยอะ
เมื่อมันจนนะกูรวยกูไปเสียเบียร์
อาจารย์ลืมตัวเนี่ย
เออกูลืมตัวจริงกูลืมลืมมึงนี่เนี่ยกูตอนแรกกูจะไม่ให้มึงเข้ามาแล้วนะ
คุยอาจารย์มีรถตู้ส่วนตัวด้วยเหรอ
เออ มึงดูป้ายแดง
อาจารย์เปลี่ยนไปแล้ว
ป้ายแดงด้วย
อาจารย์เปลี่ยนไปแล้วนะเนี่ย
กูกินสตาร์บัคมันก็หาว่ากูรวยใช้เงินฟุ่มเฟือย
อาจารย์ลืมตัวว่า
เออเนี่ย
เมื่อก่อนอาจารย์จะกินกาแฟซองผมจำได้อะ
เออ <laughs> แต่ทุกวันนี้กูยังกินกาแฟซองเหมือนเดิม
มีแอร์ด้วย
มีแอร์เออเอาสิ
บ้านมีแอร์
แล้วมึงใช้กูเอ้าตายอยู่ในนี้หรือไงให้กูเปิดกระจกนอนแล้วก็ให้ยุงหมากูไปแดกเหรอ
แล้วไลฟ์มีคนขับรถแล้วอะทุกวันนี้ไลฟ์ขายน้ำพริกอะผมดูอยู่อะ
มีมีหมดทุกอย่างกูมีหมดทุกอย่างกูมีบ้านกูมีรถ
แม่น้ำส่วนตัวด้วยบ้านติดแม่น้ำ
มีแม่น้ำส่วนตัว นี่เพิ่งซื้อนะก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นของกูไม่มี
เมื่อก่อนไม่มีนะเมื่อก่อนยังเมื่อก่อนยังเป็นหนองนะ
เมื่อก่อนเป็นกกไงที่มึงมาถ่ายตอนนั้นน่ะเป็นป่า
อ่าเป็นอ่าเป็นป่าเป็นกก
นี่กูซื้อเลย
ติดแม่น้ำส่วนตัวโอ้โหเพิ่งรู้มาแล้วช็อกเลยเมื่อกี้เพราะว่ามีรถกอล์ฟอะ
เออ มีรถกอล์ฟด้วยใช่
มีรถกอล์ฟมีรถ buggy อะ
เออเอาสิคันละตั้งเท่าไหร่นะแสนหกแสนเจ็ดนะ
มี โอ้โห อาจารย์เกินไปแล้วมึงเนี่ย
กูลืมตัวเออเกินเบอร์ไหมล่ะมึงดูเอา
ตอนเจอใหม่ๆไอ้กล้องไลฟ์สดจะไม่ชัดเลยนะ
เออยังกล้องแตกอยู่เลย
ผ่านยังไม่ยังไม่ถึงปีนะ
เออแป๊บเดียวมึงดูกูรวยเร็วขนาดไหน
แล้วถ้าสิบปีไม่โหไม่สร้างอาคารใหญ่โตเลยเหรออาจารย์
ปราสาทกูบอกเลย
วิ
ปราสาทเอลซ่ากูบอกเลย
โอ้ ตอนแรกนึกว่าเล่นมุกนะครับ เอฟ ซี บอกซื้อแม่น้ำนะครับสรุปซื้อจริงนะเนี่ยสองไร่
ซื้อจริงจ้าซื้อจริง
ซื้อแม่น้ำเพื่อถมที่อ่ะ
กูพูดเล่นไม่ได้จ้ะกูพูดทุกอย่างเรื่องจริง
อาจารย์มันเศรษฐีดูไบแล้วนะเนี่ย
เออกูรวย
เศรษฐีดูไบเขาถมทะเลอาจารย์ถมแม่น้ำนะอาจารย์เบียร์
อย่า อย่าเรียกกูอาจารย์เบียร์
เรียกว่า
เสียเบียร์
เฮ้ยไฮโซเบียร์ไหมเนี่ย
<laughs> อย่าเรียกไอ้โซเรียกเสีย
เสีย
เสียเบียร์ไล่ขิง
เอ้ย
<laughs>
โอ้เสียครับเสียซื้อทั้งซอยเลยครับ
ซื้อเกือบไม่ได้ซื้อทั้งซอยอะแต่กูจะมานี่ก็เดี๋ยวจะซื้อแล้วเนี่ย
นี่
นี่หลังคาก็ทำอยู่นี่
เพราะว่าเมื่อก่อนตรงนี้นิดเดียวแล้วก็อาจารย์แล้วเวลาพี่น้องเข้ามาปฏิบัติธรรมเขาจอดรถกันตรงไหน
นี่ไงเดี๋ยวบนที่นี้อาจารย์จะทำเป็นลานจอดรถ
อ๋อจอดตรงนี้ ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาหินคุกมาเทเพราะไม่งั้นจอดอย่างนี้มันรบกวนคนอื่นเขา
ครับ
เราพยายามทำอะไรไม่ให้เบียดเบียนชาวบ้าน
อาจารย์ไม่ไม่ซื้อเนี่ยพวกนงพวกนา
เขาไม่ขายอะสิถ้าขายกูก็จะซื้อนะ
แพงไหมอาจารย์แถวนี้ที่ดิน
โอ้ยน่าจะเป็นร้อยล้านละมั้ง
โอ้โห
เพราะมันโหมันที่จากถนนฝั่งนี้ไปสุดอีกฝั่งหนึ่งอะมันเป็นหลายร้อยไร่อะมันเป็นที่นาไงมึงก็จะให้กูซื้ออย่างเดียวเลย
อ่า ย้ำว่าไม่ได้ทำธุรกิจนะครับซื้อแม่น้ำถมเพื่อทำป่าเป็นที่ร่มรื่นของการปฏิบัติธรรมนะครับโหอาจารย์เบียร์สุดจริงอะอาจารย์แล้วนี่ผมถามแบบถามแบบคนไม่มีความรู้นะไอยอดที่มันขึ้นไอจำนวนบ้านนั้นน่ะมันจริงไหมหรือว่าหรือคนแค่กดใส่ตะกร้าแล้วกด
เออ จริงสิ
cancel
ไม่กูปิดปลายทางเพราะกูดูกูฉลาดกูเห็นแล้วไอ้พวกที่โดนยกเลิกส่วนใหญ่ปลายทางหมดเลยมันส่งไปแล้วมันไม่กดมันไปกดยกเลิกทีหลังของส่งไปไม่รับตีกลับเสียหายกูเลยไม่เอาเลยกูปิดปลายทางเลยเสร็จแล้วกูรับออเดอร์รับออเดอร์มันยกเลิกไม่ได้ไง
อ๋อแสดงว่ามันเลือกได้ใช่ไหมว่าจะปิดปลายทางหรือเปิดปลายทาง
เออเลือกได้ เลือกได้กูไม่ชิบหายเนี่ยกูได้ซื้อที่ได้เพราะกูได้ไปขายมันเป็นสองสามล้านเนี่ยแต่ถ้าก่อนหน้านี้เราไม่ได้ขายของจริงจังอาทิตย์หนึ่งเราขายของครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งขายของครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ก็ได้เยอะนะอย่างปีที่แล้วอาจารย์ปิดงบไปเจ็ดล้านนะ
อ่า โอ้โห
แต่ปีเนี้ยน่าจะหลายสิบล้านทุกวันนี้อาจารย์ขายของต้องขายได้วันละไม่น้อยกว่าแสนหนึ่ง
ทุกวันน่ะเหรอ
ทุกวันแต่ช่วงนี้ก็ได้วันละสามแสนห้าแสนหกแสน
โหเก่งจังเลยอะ
ทุกวันเลยตอนเนี้ย
แสดงว่าขายของออนไลน์ถ้าเกิดขยันตั้งใจมันขายขายขายได้จริงนะ
โอ้ยขยันขายเด้อมีโอกาสก็ขายไว้
ครับ
อนาคตข้างหน้าคนยอดตกยอดตกแบบเมืองใครจะมาเอาตัวรอดได้
ไม่รู้นะ นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่ดราม่าไม่พอลืมตัวไม่พอยังยังคะแนคะแหนพิธีกรอีก
แควะแควะเออ ค่อนแควะค่อนแควะ
แขวะนะครับนี่บ้านอีกหนึ่งหลังนะ
นี่ทำใหม่อย่างสวยเลยดูนี่อันนี้คือซื้อใหม่ขอ
ครับ เงินสดกี่บาทอาจารย์ซื้ออันนี้
ล้านสี่ตอนซื้อมาบ้านมันเก่ามากเหมือนบ้านผีสิง
ครับ ครับ
และตอนหลังก็เอามา renovate renovate หมดไปล้านกว่าบาท
อันนี้เพื่ออะไรอาจารย์เก็บของแพ็คของ
ทำออฟฟิศที่นี่ทำออฟฟิศทำแพ็คของแต่เดี๋ยวจะย้ายละ
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโรงงานก็จะย้ายทั้งหมดเนี่ยไปโรงงานแล้วที่นี่จะเก็บเป็นห้องพอดแคสต์
คำว่ามีโรงงานคืออะไรอาจารย์อนาคตอาจจะสร้างโรงงานเพิ่มเลย
ไม่อนาคตจะเร็วนี้แหละนี่อีกไม่กี่วันกูจะสร้างโรงงานแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อีกไม่กี่วันใช้คำนี้นะ
อีกไม่กี่วันนี้ก็คือ
เนี่ยลืมตัวแล้ว
สามสี่ห้าวันนี้นะ
เนี่ยสามสี่ห้าวันเนี่ยกูจะสร้างแล้วเมื่อวานไปดูที่มาแล้ว
เอ้ย
เห็นปุ๊บกูซื้อเลยนี่ถมถมแล้วที่ดินที่จะซื้อโรงงานเนี่ยไร่หนึ่งทำโรงงาน
ที่อะไรที่ แถวไหน
เนี่ยใกล้ๆบ้านนี่แหละฮะ
กี่บาทอาจารย์
เจ็ดโลที่ดินเท่าไหร่วะสามล้านห้า
นี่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 คุยกับอาจารย์นี่นี่นี่อาจารย์ซื้อของเป็นสิบล้านแล้วเนี่ย
เออมึงดูแล้วกันไฮโซไหมล่ะ
ตอนนี้นะครับเราย้ายมาที่ออฟฟิศนะครับเป็นห้องพอดแคสต์นะครับของเอ่อไฮโซเบียนะครับไล่ขิงนะครับหรืออาจารย์เบียร์นี่ผมเซอร์ไพรส์มากเนี่ยผมไม่เจออาจารย์ประมาณสักยังไม่ยังไม่ถึงปีนะครับผมว่า
ไม่ถึงไม่ถึงไม่กี่เดือน
เปลี่ยนไปแบบเยอะมากๆเพราะช่วงที่ผมมาหาอาจารย์ตอนนั้นเนี่ยคือช่วงที่อาจารย์แบบดังมากๆใครๆก็มาหาอาจารย์เบียร์อาจารย์ช่วงนั้นคนตื่นทำตอนดังๆช่วงนั้นเนี่ยดังขนาดไหนดารามาหาอาจารย์เยอะไหม
โอ้ดาราเยอะนะดาราที่เป็นช่องหลักๆทั้งหมดก็มาหาอาจารย์หมดอะ
ครับ
ที่เป็นดาราพวกช่องใหญ่ๆก็มากันหมดอาจารย์ไปออกน่าจะเกือบทุกรายการเลยมั้งไม่มีรายการไหนเลยที่จะแบบไม่ได้ไปออกอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ทั้งรายการซีเรียสรายการตลกรายการอะไรก็ไปหมด
ยันโหนกระแส
ก็ไปไปไม่รู้กี่รอบผมกระแสอย่างเงี้ยไปหลายรอบหลังๆล่าสุดนี่ก็ยังมีไปมีประเด็นเมื่อก่อนไปประเด็นคนอื่น
อืม
หลังๆเริ่มเป็นประเด็นตัวเอง
ประเด็นตัวเองที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกิดขึ้นเรื่องอะไรอาจารย์
ก็นั่นแหละอาจารย์บางทีก็งงอย่างประเด็นเรื่องวัดพระบาทน้ำพุอย่างเงี้ยไปประเด็นที่แบบว่าอาจารย์แค่เอาเงินไปบริจาคแล้วจู่ๆมันก็มีคนนำมาลง
ครับ
ว่าอาจารย์ถือป้ายมีหมอบีมีอดีตหลวงพ่ออลงกตแล้วจะก็เอาเงินไปถวายสองล้านหนึ่งแล้วคนก็มาเป็นดราม่ากันอะไรนะถ้าขนาดอาจารย์เบียร์คนตื่นทำ
อืม
ยังไม่รู้ขนาดนี้กูไม่ตื่นดีกว่า
อืม อ่า
อย่างเงี้ยถ้าตื่นแบบนี้ไม่ตื่นเดียวก็แค่กว่าแล้วกลายเป็นแชร์กันทั้งโลกออนไลน์
วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยผมเห็นตั้งแต่เด็กแล้วที่เขาใช่ไหมอาจารย์ตั้งแต่ผมเกิดมาประถมเนี่ย
ใช่ ใช่
ก็เห็นแล้วว่าเอาเงินไปบริจาควัดพระบาทน้ำพุ
ถูกต้องมันก็เหมือนกันทุกคนนะใครจะไปรู้พวกมึงก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้แต่ในตอนนั้นเราเห็นว่าเขาทำดีไง
ครับ
เนี่ยก็มีประเด็นก็ไปออกรายการ
อืม
หลังจากนั้นมาก็มีประเด็นอีกอะเรื่องอะไรอะเรื่องเกี่ยวกับวัดป่าวัดนาป่าพงพระอาจารย์คึกฤทธิ์ที่มีปัญหาเรื่องคดีความเรื่องมีคนมาใส่ร้ายป้ายสีอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังมาพอเวลาเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเขาก็เชิญอาจารย์ไปออกรายการเพื่อชี้แจงเพราะในฐานะที่มีทนายท่านหนึ่งเขากล่าวอาจารย์ว่าเป็นวัดที่มีฆราวาสสอนธรรมชื่อดัง
อืม ครับ อืม
อ่าก็แขวะมาหากูอีกอย่างเงี้ยเรื่องไม่ได้เกี่ยวอะไรกูเลยแต่แขวะมาหากูสุดท้ายก็ต้องไปชี้แจง
อ่า ครับ
ก็ไปเล่าให้ฟังอะไรอะไรอะไรต่างๆนานาว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
เห็นอาจารย์เมื่อกี้คุยกันหลังกล้องอาจารย์ว่าสมัยก่อนเนี่ยดังๆในแฟนคลับเยอะแต่ปัจจุบันมีคนที่เลิกติดตามอาจารย์ไปเหมือนกัน
ใช่มันก็มีบางคนก็บอก
หายไปเยอะไหมอาจารย์บรรดาแฟนคลับเนี่ย
ก็น่าจะเยอะนะอย่างบางคนก็บอกว่ากูเลิกติดตามแล้วเมื่อก่อนกูแบบเออเห็นดีเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปลืมตัวกูเลิกติดตามมึงแล้วกูก็ดีใจกูก็ตบมือเลยเออขอบคุณนะ ตบมือเลยขอบคุณมากเลยที่เลิกติดตามกู
เออ อ่า
เออเพราะกูก็ไม่ได้คิดให้มึงมาติดตามกูแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
อาจารย์พูดเสมอว่าอย่ายึดที่ตัวบุคคลอาจารย์สอนธรรมะของพระพุทธเจ้ามายึดที่ตัวบุคคลทำไมแล้วในวันแรกที่วิ่งมาติดตามเรา
อืม
อาจารย์ขอป่ะไม่ขอนะวิ่งมาติดตามกันเพราะอะไร
ไม่ ครับ
ดัง
อืม
เห็นว่าดังอยากจะมาเจอหน้าตาผิวพรรณเป็นยังไงลักษณะการพูดคำจาเป็นยังไงถึงวันนี้ไม่เป็นไปตามความพอใจของมันมันก็รู้สึกว่าออกไปดีกว่าเวลาออกออกไปเฉยๆไม่ต้องมาตามด่ากูจะมาด่ากูเพื่ออะไร
อ่า
ก็ออกไปเลยอยากเลิกติดตามก็เลิกติดตามใครอยากติดตามก็ติดตามเพราะอาจารย์สอนธรรมะตั้งแต่วันแรกอาจารย์พูดแล้วว่าใครไม่ชอบสไตล์กูอย่ามาถามใครไม่อยากติดตามเดินออกเลยแล้วอาจารย์ไล่คนตลอดเวลาไล่สดไปไล่ไปมันจะไปขนาด
แต่ไล่คนยิ่งเพิ่มไล่คนยิ่งเพิ่มแรกๆ
ใช่แล้วคนยิ่งเพิ่ม
คนชอบไปด่า
ใช่คนให้ด่าแต่ทุกวันที่คำถามคือยังเพิ่มอยู่ไหมไลฟ์สดมันน้อยลงด้วยอัลกอริทึมด้วยอะไรด้วยการติดตามด้วยกระแสเรื่องเราก็ตอบคำถามเดิมๆก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาตอบมันก็คนมันก็เลิกดูไปเป็นเหตุปัจจัยมันก็ไปดูอย่างอื่น
อ่า อืม
โลกมันมีกระแสถึงเวลามันก็เสื่อมเป็นปกติ
มีขึ้นมีลงใช่ไหมอาจารย์
มีขึ้นมีลงแต่อย่างน้อยอาจารย์ยังรักษาคุณภาพตัวเองไว้ได้คนเลิกติดตามเงินเมื่อก่อนอาจารย์หาได้เท่าหนึ่ง
อืม
แต่ทุกวันนี้อาจารย์หาเงินได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยต่อให้คนเลิกติดตามไปแต่ด้วยรสชาติสินค้าอาหารน้ำพริกเรามันดี
ครับ
ยังไงคนก็ยังซื้อสินค้ารสชาติอาหารเรา
ครับจริงไหมครับอาจารย์เบียร์ครับช่วงที่อาจารย์ดังๆเนี่ยหาเงินไม่ได้เท่าปัจจุบันนี้ที่มีดราม่า
จริงก็จริงเพราะเมื่อก่อนอาจารย์ไม่ค่อยหาเงินเมื่อก่อนอาจารย์สอนธรรมะแต่ไม่ใช่ไม่ขายของนะขายของแต่เดือนหนึ่งขายของครั้งหนึ่งเนี้ยเพราะเราไม่มีกำลังการผลิตก็ได้เงินมาก็กูผลิตได้แค่นี้ก็ขายได้แค่เนี้ย
อ่าทำทำแบบบ้านๆอ่า
ทำแบบบ้านๆก็มันไม่มีตังค์อ่ะเราตอนนั้นยังเป็นบุคคลล้มละลายอยู่เลยก็ได้เงินมาก็ใช้หนี้ได้เงินมาก็ใช้หนี้มันหมุนไม่ทันไงพอเวลาวันหนึ่งเราเริ่มหาเงินได้กำไรมันเริ่มมีเป็นกอบเป็นกำเราก็เริ่มขายของเยอะขึ้นมันก็เป็นไปตามเหตุแค่นั้นเองเราก็หมดหนี้
อืม
หมดหนี้เสร็จปุ๊บเราก็เริ่มเก็บเงินได้
ครับ
เมื่อเก็บเงินได้เราก็เริ่มซื้อของที่จำเป็นในการมาใช้เพื่อเอื้อประโยชน์ในการอะไรสมัยก่อนอาจารย์ช่วยเหลือคนไม่ได้อาจารย์ได้แค่สอนธรรมะช่วยได้แค่นี้ใครมาขออะไรก็ให้เขาไม่ได้แต่ปัจจุบันใครมาขอเตียงไฟฟ้าเพราะป่วยติดเตียงพิการอยากได้แพมเพิร์ส
ครับ
อาจารย์ซื้อให้ไปหมดเลยทุกวันนี้
ซื้อให้เลยอาจารย์
ซื้อให้เลยทุกวันนี้อาจารย์บริจาคเงินเป็นล้านนะอาจารย์ให้ทุนการศึกษาเด็กเนี่ยเป็นแสนโรงพยาบาลค่ายที่ทหารล่าสุดเนี่ยอาจารย์ก็บริจาคให้แสนหนึ่งเอาน้ำพริกไปบริจาคเขาต้องการอะไรขาดเหลืออะไรอาจารย์ซื้อให้เป็นแสนเลยซื้อให้อย่างเดียวทหารเนี่ยจะช่วยเหลือเยอะใครมีปัญหาอะไรอาจารย์ช่วยเหลือหมด
อืม
เท่าที่เราช่วยเหลือได้ใครตกระกำลำบากใครยากมีเข็นใจอาจารย์ช่วยได้อาจารย์ก็ช่วย
แล้วอาจารย์มีวิธีการคัดเลือกยังไงว่าเคสนี้อาจารย์จะช่วยเคสนี้อาจารย์ไม่ช่วยหรือช่วยหมด
ก็ ก็จะมีแอดมินคอยตรวจสอบให้อาจารย์ก็จะโทรไปวิดีโอคอลว่าจริงไหมพิการจริงหรือเปล่าอย่างล่าสุดเนี่ยมีเด็กป ห้า
อืม
มาขอเตียงไฟฟ้าให้พ่อที่ป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้าย
ครับ
หมอยุติการรักษาแล้วเขาก็วิดีโอคอลกันคุยกันแล้วคนที่คุยคือเด็กป ห้าอยากให้พ่อได้นั่งกินข้าวเพราะพ่อเนี่ยลุกนั่งไม่ไหวก็ให้แอดมินไปตรวจสอบว่าจริงไหมพอเวลาเป็นเรื่องจริงอาจารย์ก็สั่งเตียงไฟฟ้าให้เขาแล้วก็บอกว่าทุกเดือนอาจารย์โอนให้เดือนละ ห้าพัน บาทอาจารย์จะดูแลเขาทุกเดือนจนกว่าเขาเนี่ยจะสามารถดูแลตัวเองได้หรือว่าจนกว่าจะตายจากไป
เหรอ
ใช่ อาจารย์ดูแลคนหลายคนเยอะมากอาจารย์หมดเปลืองกับเรื่องพวกนี้เยอะมากก็ได้เงินมาจากไหนก็จากการขายของนี่แหละแต่คนบอกว่ามึงมีเงินเยอะแล้วมึงลืมตัวก็ไอ้เงินที่กูลืมตัวนี่แหละกูมาช่วยคน
อ่า น้ำพริก อาจารย์แล้วมีอาจารย์แบบมีความรู้สึกแบบอยากพักร้อนไปเที่ยวแบบโตเกียวปารีสอะไรบ้างไหมมีไหม
<laughs> ไม่มีอยู่ในหัวเลย
จริงเหรอ
สถานที่ที่กูอยากไปพักคือป่าอยากไปป่าเขาแม่น้ำลำคลองที่มันสงบงบเงียบวิเวกหลีกเร้นซึ่งเดี๋ยวหลังจากเนี้ยมันมาเราผ่านช่วงเทศกาลเจนนี่เทศกาลจันจอมพลังมา
อืม
พนักงานกับทีมแอดมินอาสาสมัครอย่างเงี้ยก็มาคุยแพ็คของกันเป็นร้อยคนไม่ช่วยจับแพ็คของอ่ะเพราะมันส่งของไม่ทัน
ครับ ใครไม่ทันอ่า
มันเยอะมากมันเป็นแบบหลักเกือบ สองหมื่น ออเดอร์อ่ะ
โหน้ำพริกเขาว่าขายดีอะ
มันเยอะมากอ่ะแล้วในระยะเวลาไม่กี่วันอ่ะคนก็เหนื่อยก็เลยว่าเดี๋ยวจะพาไปพาไปพักที่ไร่อรุณวิทย์เป็นไร่ที่ลูกศิษย์เนี่ยเขาภาวนาไว้ว่าอยากให้อาจารย์เนี่ยไปสอนธรรมะที่นี่
ครับ
ก็เป็นแม่น้ำลำคลองเป็นน้ำตกเป็นภูเขา
อ่า
ก็จะไปพักที่นี่แล้วอาจารย์ก็แต่ว่าบริเวณด้านหน้ารีสอร์ทเนี่ยอาจารย์จะให้ลูกศิษย์อยู่
ครับ
แต่ตัวอาจารย์จะขึ้นไปอยู่บนเขาก็จะมีเขาที่ไม่มีคนเข้าไปอยู่
อืม
ก็จะขึ้นไปปักเต็นท์นอนบนนู้น
อาจารย์ไม่ทำเทศกาลเอ่อเสี่ยเบียร์มั้งอะ
นี่ไงวันนี้เลย
เริ่มแล้วเหรอ
วันนี้เลย
เทศกาลเสี่ยเบียร์นะ
เทศกาลเสี่ยเบียร์
คือยังไงให้คนมาไล่ขายของกับเสี่ยเบียร์เหรอ
ไม่ใช่ว่าวันนี้ลองวันแรกเมื่อจากไอ้แท็กพลันยูกับดรมาริกา
ฮะ
เขาไลฟ์สดขายของกันอยู่แล้วเขาว่าคิดถูกๆห้านาที
ครับ
ห้าพัน แต่ไม่การันตียอดขายนะ
อ่า
ไม่ทำไม่อะไรเลยก็คือขายขำแต่คนมาเยอะมากมันขายทุกวันมันเนี่ยไลฟ์สดคนดู
อ่าลุก
สี่พัน สามพัน วันอาจารย์ไปคนดู หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน มันก็เลยไปบอกว่ามันก็เลยไปคิดกับดรมาริการวมแผนกันแล้วมันก็โทรมาตอนที่อาจารย์ไลฟ์สดอยู่
ๆเออ
มันหักคออาจารย์อาจารย์เพราะว่ามันเห็นอาจารย์อ่ะจะเปิดไลฟ์สดเอง
อ่า
แล้วให้คนมาขายของแล้วบอกว่ากูจะคิดสิบนาที
กี่บาท
หมื่นเดียวหักคอมาเลยมันบอกอาจารย์ไม่ได้ไปแย่งตลาดมันงั้นเอาอย่างนี้คิดสามหมื่นอาจารย์ให้คนละสิบนาที
อ่า ครับ
สามหมื่นมีผมไอ้แท็กพลันยูมีอาจารย์มีดรมาริกา
อ่า
แล้วก็แบ่งกันคนละหมื่น
อ่า
แล้วก็ติดต่อมาปรากฏว่าจะเราโอ้ไปหาคนมาเถอะถ้าไปหาคนมาแล้วเดี๋ยวกูไป
แล้วมีไหมมีคนมาไหม
สิบเจ้าวันนี้
โอ้โห คนละแสน
เสี่ยเบียร์ไหมล่ะ
โหดว่ะอาจารย์เก่งอะทำมาหากินเก่งอะเนี่ย
เออนี่ไงลืมตัวคนตื่นเงิน
ลืมลืม ลืมตัวไปเยอะเลยว่ะอาจารย์
เออลืมตัวแล้วเด็กมะ
ผิดหวังในตัวอาจารย์ว่ะ
เออเอาสิ
ผิดหวังนะเนี่ยจะร้องไห้เนี่ยผิดหวัง
เออผิดหวังจริงมันใช่คำพูดอย่างนี้กูเลยผิดหวัง
ทำไมอะทำไมคนเรารวยขึ้นไม่ได้ทำไมคนเราเปลี่ยนไปไม่ได้อาจารย์คนเราพอมันรวยขึ้นแล้วมันน่าเลิกติดตามอ่ะทำไมคนเราพอมันซื้อรถใหม่มันน่าเลิกติดตามอ่ะทำไมอะเพราะอะไรอ่ะ
เออเพราะ ช่วงกูจนเนี่ยต้องอยากติดตามกูมากหรือกูจนว่ากูชอบจนจนต้องต้องติดตามเยอะๆเออ
คนเรามันชอบ loser อาจารย์ คนเรามันชอบ loser
แต่พอเวลามีคนมาด่ามึงไม่ประสบความสำเร็จมึงมาสอนชาวบ้านเนี่ยนะมึงไม่มีเงินมึงมานั่งสอนคนอื่นให้มีเงินเนี่ยนะ
อืม
อ้าวแต่เวลากูมีเงินอ้าวมึงลืมตัวอาชีพหายสุขมึงใช้ยังไงเนี่ย
เออ อืม
เจ้ายังไงกันแน่เนี่ยตอนนี้จะกำลังเผชิญกับเรื่องพวกนี้ตลอดเวลาเลย
แล้วอาจารย์รับมือกับมันยังไงเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีแบบเมื่อก่อนอาจารย์มีแต่คนแบบเชียร์รักอาจารย์อะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้มีคนแบบมาดราม่าใส่อาจารย์อะไรอาจารย์รับมือยังไงมีน้อยมั้งไหมอาจารย์
ไม่หน่อยกูก็ด่ากระจุยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่สน
ไม่สนกูไม่แคร์
มีขอโทษนะอาจารย์มีนั่งแอบร้องไห้คนเดียวมั้งไหม
กูไม่มีอะอย่างกูไม่มีเรื่องนี้
พี่หมีบอกมีว่ะพี่หมีบอกมีอะพี่หมีบอกอาจารย์บางวันเศร้าอะนั่งร้องไห้คนเดียวอะ
เมื่อเช้าเนี่ยกูนั่งไลฟ์สดอยู่แล้วกูนั่งอยู่ตรงข้างหลังแล้วแดดส่องกูทำหน้าอย่างเงี้ยกูร้อนเนี่ยประเด็น
อ่าเศร้าทำไมเศร้าทำไมเศร้า
ทำไมช่วงนี้อาจารย์ดูเครียดๆจังเลยครับเออทำไมด้วยกูบอกกูนั่งตากแดดอยู่ไม่แหกตาดู แดดส่องหน้ากูอยู่มึงให้กูทำหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเลยกูนั่งร้อยเหงื่อแตกกูเนี่ยเนี่ยมึงดูคน มันดูมันบอกว่าเห็นแค่ตามันก็ตัดสินกูแล้วว่ากูเป็นยังไงแล้วในเมื่อเขาไม่สนใจเรา
อืม
แล้วเราจะไปสนใจเขาทำไมเพราะอาจารย์ไม่เคยสนใจใครเพราะอาจารย์รู้ตัวเองดี
ครับ อืม
ถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเขาคนอื่นจะมองว่าเราเปลี่ยนแปลงนั่นเป็นความเห็นของเขาแต่ไม่ใช่พฤติกรรมจริงๆของเราฉะนั้นใครจะเห็นว่าเราเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนก็ตาม
อืม อืม
แต่ตัวเราเองเรารู้ตัวเราเองอยู่อยู่ว่าเราเปลี่ยนแปลงเพื่ออะไรอาจารย์เปลี่ยนแปลงจริงแต่อาจารย์เปลี่ยนแปลงเพื่อสังคมที่ดีขึ้นอาจารย์เปลี่ยนแปลงบริบทในการใช้ชีวิตหลายอย่างเพื่อมีโอกาสในการช่วยเหลือสังคมที่เขาตกต่ำยากจนลำบากมากขึ้นอาจารย์หาเงินมากขึ้นหิวเงินมากขึ้นจริงแต่อาจารย์เอาเงินที่ตัวเองหาตัวเองหิวที่เรียกว่าคนตื่นเงินเอาเงินเหล่านี้ไปช่วยเครือไปช่วยเหลือคนลำบากยากจนเอาไปบริจาควัดวาอารามเอาไปช่วยเหลือคนมากมายทำไมเขาถึงไม่มองปลายทางจากเงินที่อาจารย์หาไม่ใช่เอาเงินมาบำรุงตัวเองนี่
ครับ เออจะบวชไหมอาจารย์
บวช
เมื่อไหร่แล้วก็ตอนนั้นบอกหมดนี่จะบวชอะ
ก็กูหมดหนี้แล้วแต่กูมีคดีความไงก็มีทนายดังท่านหนึ่งฟ้องกูใช้กูทำยังไงอะ
เขาฟ้องอาจารย์เรื่องอะไร
หมิ่นมาประมาทมหาเถรสมาคมเขากล่าวโทษอยู่ตอนนี้อยู่ในชั้นตำรวจสอบสวนเนี่ยกำลังจะส่งอัยการแล้วเนี่ยแล้วส่งอัยการเสร็จไปศาลต่ออีกไปศาลเสร็จอีกยังไม่จบก็ต้องรอคำพิพากษาอีกกี่ปีกูจะได้บวชคำถาม
อ่า เออ
ได้บวชกี่โมงเพราะฉะนั้นเวลามึงถามกูบวชกี่โมงกูก็ตอบไม่ได้ว่ากี่โมงมึงไปถามทนายกูสิกูนั่งเจอคำถามแบบเนี้ยเป็นร้อยครั้งบวชกี่โมงเนี่ยคำเนี้ยไหนมึงว่าจะไปบวชไงเมื่อไหร่มึงจะบวชมึงจะบวชวันไหน
บวชกี่โมง อ่า <laughs> เออ
มันถามอย่างเงี้ยแต่กูก็นั่งตอบทุกวันก็กูติดคดี
เออ
มึงอย่าเอาคดีมาอ้างอ้าวแล้วถ้ากูไม่เอาคดีมาอ้างกูจะเอามึงมาอ้างเหรอแล้วทำไมต้องให้กูรีบบวชจะให้กูไปสวดงานศพมึงเหรอคำถามจริงจะให้กูไปสวดกุศลธรรมาในงานมึงหรือไงให้กูไปสวดเก็บเก็บกระดูกมาสกุลเป็นมาสกุลตายเหรอคำถามเนี่ยอาจารย์ก็ตอบมันอย่างเงี้ยมันก็บอกเนี่ยอาจารย์โกรธเปลี่ยนไป
อ่า เอ้า
อ้าวเปลี่ยนไปอีกแล้วชิบหายกูไม่บวชก็บอกว่ากูเปลี่ยนไป
แต่ผมว่าคุณเปลี่ยนไปนะคุณอาจารย์เบียร์คุณขึ้นนะเนี่ยคุณขึ้นนะเนี่ย
เห็นไหมเนี่ย
พอพอถามอะไม่ผมถามอาจารย์ดีๆอะว่าอาจารย์จะบวชไหมเนี่ยอาจารย์ขึ้นเนี่ยเหมือนมีอารมณ์มาเนี่ย
เนี่ยอาจารย์โกรธไม่วางโทสะตัวเองเลย
เจ็บคอก็เจ็บคอทำไมขึ้นเสียงอะ
เออไหนว่าปฏิบัติธรรมทำไมชอบโกรธคนอื่น
ก็พูดดีๆสิเนี่ยเจ็บคอหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะ
เนี่ย แล้วกูถามจริงเมื่อก่อนกูเป็นแบบนี้ไหม
เป็นอย่างนี้
เออแล้วมันบอกกูเปลี่ยนไปสรุปกูหรือมันกันแน่ที่เปลี่ยนไป
เพราะอาจารย์รวยขึ้น
นั่นไงคำเดียวคือกูมีตังค์สรุปว่ากูเปลี่ยนเพราะมึงอิจฉาหรือกูเปลี่ยนเพราะกูได้ดีแล้วมึงดีแบบกูไม่ได้
อืม แล้วอาจารย์แล้วชอบมีแบบพี่บี้ดาราคนในวงการหลายคนนะชอบมาถามผมว่าแบบเราจะรับมือกับคอมเมนต์คนที่เกลียดเรายังไงเพราะว่าผมมันรับมือได้เลยไงผมโดนด่าบ่อยแต่มีหลายคนอาจารย์บางคนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะดาราที่เขาโดนด่าที่เขาหายไปเลยเพราะเขากลัวเขากลัวที่จะทำอะไรมาแล้วแบบมีคนด่ามีคนด่าเงี้ยอาจารย์อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยสิว่าเราจะรับมือกับพวกคอมเมนต์ต่างๆพวกคอมเมนต์ขยะบนโลกโซเชียลยังไง
คนที่กลัวเนี่ยเพราะกูสูญกลัวสูญเสียผลประโยชน์อาจจะเข้าใจว่าคนที่อยู่ในวงการบางทีโดนแรงกระทบเพราะว่าตัวเองมีผลประโยชน์ในสังคมคนจะสนับสนุนส่งเสริมได้เพราะมันอยู่ขึ้นอยู่กับคนในสังคมมีกระแสมีชื่อเสียงมีคนสนับสนุนรายการก็จะเชิญไป
อืม
เขาก็จะมีรายได้คนที่มีประโยชน์ร่วมกับสิ่งเหล่านี้ ไม่ได้เตรียมการตัวเองไว้ให้ปลอดภัยเวลาวันหนึ่งมีดราม่าเกิดขึ้นมาเขาย่อมถึงแก่ความกลัวอาจารย์มีดราม่าอาจารย์ไม่มีความกลัวเพราะอะไรเพราะอาจารย์ไม่เคยสูญเสียผลประโยชน์ในวันนี้ต่อให้ทุกคนเลิกติดตามอาจารย์
อืม
เลิกซื้อน้ำพริกอาจารย์ไม่เหลือใครสนับสนุนอาจารย์เลย
ครับ
อาจารย์ยังอยู่ได้เพราะอาจารย์เตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว
ครับ
อาจารย์วางแผนการทุกอย่างไว้หมดแม้อาจารย์วางไว้ตั้งแต่สมัยตอนที่ตัวเองจะไปบวชอย่างตอนนั้นอาจารย์จะไปบวชเนี่ยแล้วอาจารย์เตรียมไว้ว่าทุกอย่างอาจารย์เตรียมจะสร้างอพาร์ตเมนต์ให้พ่อแม่ด้วยซ้ำเตรียมไว้ว่าวันนึงเราไปบวชเราดูแลเขาไม่ได้เราเอาเงินจากการที่เรารับจากตอนบวชเป็นพระเอามาเลี้ยงดูเขาไม่ได้อีกแล้วแต่ตอนนี้เราทำมาหากินเราเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ดังนั้นอาจารย์จึงวางแผนไว้ให้ตัวเองไม่เป็นหนี้เมื่อเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินอะไรเยอะแยะ
ครับ อืม ครับ อืม
เราเลี้ยงดูตัวเองตามอัตภาพต่อให้มีดราม่ารุนแรงขนาดไหนเราก็ไม่กลัวทีนี้อาจารย์เลยใช้วิธีการงั้นเราวางแล้วกันเพราะเราไม่ต้องเดือดร้อนร้อนใจกับสิ่งใด
ครับ อืม ครับ
อาจารย์ใช้วิธีการรับมือด้วยการก็ในเมื่อเขาไม่ได้พูดความจริงอาจารย์สอนทุกคนเสมอว่าเมื่อมีคนรังเกียจเราคนไม่เห็นด้วยกับเราคนไม่ชอบเราคนดูถูกเหยียดหยามเราคนใส่ร้ายป้ายสีเราเรากลับมาดูตัวเราเองก่อน
ครับ
เราทำผิดไหม
อืม
แล้วดูว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นประโยชน์ไหมถ้าสิ่งที่เขาพูดเป็นประโยชน์รับมาแก้ไขตัวเองถ้าตัวเองเป็นจริง
อืม อ๋อแสดงว่าอาจารย์ก็ฟัง
ฟังแต่อาจารย์ด่านะ
อืม ครับ
อาจารย์ไม่บอกว่าขอบคุณที่น้อมรับไม่เพราะมันเป็นเรื่องอัตตา
ครับ
คนเตือนอาจารย์เป็นอัตตาของเขาเขาไม่ได้เตือนด้วยเจตนาดีหลายคนพยายามพูดเขาหวังดีกับอาจารย์นะมันตอแหลมันไม่ได้หวังดี
ถูกต้อง ถ้ามึงหวังดีอะในโปรไฟล์มึงก็ต้องซื้อน้ำพริกเขาเยอะแล้วมึงด่าเขาสิ
เออ
อ่าใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องซื้อน้ำพริกก็ได้แต่ประเด็นคือเวลาถ้าหวังดีจริงมันจะต้องไม่มาในรูปแบบค่อนแควคนหวังดีอะไรบอกว่าอาจารย์เปลี่ยนไปทำไมตัวเองละกิเลสตัวเองไม่ได้ทำไมอาจารย์โกรธโกรธโมโหขนาดนี้นี่เหรอเรียกว่าหวังดี
อืม อืม
ค่อนแขวะตลอดเวลา
อืม
บูลลี่ตลอดเวลาแต่บอกว่าหวังดีเพราะฉะนั้นอาจารย์ฟังเขาไหมฟังแต่อาจารย์ด่าอาจารย์ไม่รู้เพราะว่าอาจารย์ไม่อยากรับคำพูดจากมันอาจารย์ไม่อยากให้มันบอกว่านี่ไงกูนี่แหละเป็นคนเตือนอาจารย์เองอาจารย์ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะกูไม่กูจะไม่ยอมให้มึงได้ค่า
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ไม่ยอมให้ได้ราคาในเรื่องนี้แต่ถามว่าเราฟังกระแสสังคมไหมเราฟังสุดท้ายแล้วเมื่อเราฟังเรากลับมาดูตัวเราเองถ้าเราเป็นจริงเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แต่ถ้าในเมื่อเราไม่ได้เป็นจริงเขาแค่ไม่เข้าใจบริบทรอบข้างเราพยายามอธิบายทุกอย่างอย่างชัดเจนแล้ว
ครับ อืม
แล้วเขาไม่ยอมฟังอาจารย์ปล่อยวางเขาอยากจะพูดต่อไปปล่อยเขาพูดไป
ปล่อยเข้าไป
อาจารย์เลยสอนลูกศิษย์ตัวเองว่ามึงเลิกฟังคนอื่นได้แล้วโลกนี้ไม่ได้ใจดีกับมึงมึงต้องใจดีกับตัวเอง
ก่อนจะจากกันไปปิดท้ายเลยสองคำถามที่ถามอาจารย์เบียร์ยังจะบวชไหมชาตินี้อาจารย์
ชาตินี้เลยเหรอ
ชาตินี้ถามเลยเพราะเดี๋ยวลืมตัวไงเอ้าเดี๋ยวรวยไว้ผมทำไงอ่ะ เอ้าเดี๋ยวรวยขึ้นมา
นี่ล่าสุดมีคนบอกกูไว้ผมอาจารย์ผมว่าที่เขาเนี่ยด่าอาจารย์ว่าลืมตัวเพราะเขาคิดว่าอาจารย์เป็นพระเพราะฉะนั้นอาจารย์ผมแนะนำไม่ใส่วิกก็ไว้ผมยาวมันจะได้เข้าใจว่าอาจารย์เป็นฆราวาสไม่ใช่พระพี่อาจารย์เป็นเป็นแบบนี้โดนด่าเพราะอาจารย์ไม่ผมยาวไงเออกูก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกูซื้อผมมาไว้เดี๋ยวกูใส่วิกแบบมึงมาดีกว่ายังยืนยันคำเดิมว่าจะบวชเมื่อเคลียร์ทุกอย่างจบแล้ว
อ่า บวชกี่โมง
ถ้ามึงอยากรู้กี่โมงไปติดต่อทนายให้กูจ้ะ
เออ
ไปเคลียร์คดีให้กูแล้วถามเขาว่ากี่โมงแล้วให้เขาตอบกูกูก็ตอบไม่ได้เหมือนกันสุดท้ายแล้วบวชแน่นอนเมื่อเคลียร์คดีเคลียร์ทุกอย่างจบแล้วทำทุกอย่างจบก็บวช
อีกหนึ่งคำถามปิดท้ายอาจารย์เบียร์เปลี่ยนไปหรือลืมตัวจริงไหมครับ
ก็จริงนะถ้าบอกว่าเปลี่ยนไปก็เปลี่ยนจริงๆลืมจริงๆไหมก็ลืมแต่กูลืมความชั่วความเลวที่กูเคยทำมากูลืมความชั่วฉนช่อโกงในชีวิตกูที่กูเคยทำมากูลืมความความชิบหายไววอดในชีวิตที่เคยล่มจมที่เคยล้มเหลวพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเคยลืมตัวตนเดิมๆที่ทำลายความสำเร็จในชีวิตกูลืมตัวนี้จริงๆแต่ตัวใหม่ที่กูมีอยู่ในปัจจุบันคือมีสติสัมปชัญญะ
อืม อืม
มีความเจริญได้เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้ามีความมั่นคงแข็งแรงในปัจจุบันได้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอสุจริตตัวนี้ไม่มีวันลืมเพราะนั้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่ลืมคือลืมตัวเก่าแต่เริ่มต้นเอาชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมสิ่งนี้ไม่ลืมแต่สิ่งเดิมๆลืมหมดสิ้นแล้ว
ครับให้กำลังใจคนดูหน่อยเพราะว่ามีหลายคนแบบ เขายังอยากแบบมีกำลังใจในการใช้ชีวิตอ่ะเพราะทุกวันนี้มันเขาคิดไอ้ที่เขาทำแล้วเขายังไม่รวยยังไม่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยมันจะมีวันของเขาแม่อาจารย์
เลิก บางทีที่เราไม่ประสบความสำเร็จเพราะเราไปโฟกัสความสำเร็จของคนอื่นมากเกินไปจนลืมโฟกัสความสำเร็จของตนเองบางทีเรามองว่าเฮ้ยความสำเร็จของเขาเราอยากจะได้ความสำเร็จแบบนี้ทำไมเราไม่สำเร็จแบบเขาแต่เราไม่เคยกลับมาเปลี่ยนตัวเองเราไม่เคยคิดจะตื่นมาแล้วพับผ้าห่มที่นอนเราไม่เคยคิดจะตื่นให้เร็วขึ้นเราไม่เคยคิดจะนอนให้ดึกขึ้นเราไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในการหางานเสริมหางานใหม่ๆมาทำเพื่อพัฒนาตัวเองขีดความสามารถเราไม่คิดจะขยับตัวเองแต่เราอยากสำเร็จตลอดเวลาแล้วก็ลั่งมานั่งน้อยใจ
อืม
แต่ไม่เคยทำอะไรเพิ่มเติมจากเดิมเลย
ครับ
ดังนั้นอย่าโฟกัสแต่ความสำเร็จของคนอื่นกลับมาโฟกัสการกระทำตัวเองว่าการกระทำของตัวเองสอดรับกับความสำเร็จแบบที่เราอยากได้ไหมเพราะสุดท้ายแล้วกำลังใจที่ดีที่สุดคือกำลังใจจากการลงมือกระทำเราภูมิใจ
ครับ
ในความสำเร็จของตนเอง
ครับ
เมื่อเราทำได้เราทำดีเราสำเร็จนั่นแหละเราได้รับกำลังใจจากการกระทำของตนเองไม่มีกำลังใจดีที่สุดได้ดีไปกว่าการลงมือกระทำดังนั้นอาจารย์จึงไม่เคยให้เราไปขอกำลังใจจากใคร
อืม ครับ
เราเลิกขอกำลังใจจากคนอื่นเพราะกำลังใจของคนอื่นไม่สามารถให้กันได้แต่การลงมือกระทำเดี๋ยวนี้ตอนนี้แล้วเราสำเร็จเราจะยิ้มได้
อืม อืม
เราจะยิ้มออกนั่นแหละกำลังใจของมึง
สนุกมากนะครับอาจารย์เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรผมมาหาอาจารย์เรื่อยๆนะ
ได้เตรียมเสื้อไว้เลยเดี๋ยวกูขายให้
โอ้โหขอบคุณนะอาจารย์สนุกมากนะอาจารย์นะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ให้มาช่วยผมขายน้ำพงน้ำพริกอะไรบอกนะอาจารย์
<laughs> เออได้ ได้เลย ได้เลยได้เลย
นะครับอ่ะวันนี้นะครับสนุกมากนะครับได้ไปเจอกับอาจารย์เบียร์นะครับอาจารย์ครับขอบคุณนะครับนะครับ
ได้สาธุอนุโมทนาด้วยจ้ะ